ยายเด้นี่ <laughs> ช่วงนี้พาพี่น้องมาพบพ้อกับ หลวงพี่เรวัต ซึ่ง หลังจากที่ เพิ่นถือ ตาหน้าว่าเป็นคนจัณฑาลคนทุกข์คนยากคนไห้ เพิ่นก็เลยได้ เข้ามาบวชอยู่ในวัด ซึ่งเหตุให้ลีลาวดีสุดแสนที่จะเจ็บปวดรวดร้าว และก็พยายามที่จะตามหา จนในที่สุดก็ตามหาพ่อ เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดนั้น มวนๆครับผมเรวตะลีลาวดีความฮักอมตะครับ
โอ้ หลวงพี่เลวัด แม่หลวงพี่เลวัดบอกคะ โอ้ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน ลีลาวดีบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เห็นหลวงพี่เลวัด หลวงพี่เลวัดไปเห็นอย่างมา หน้าคือแหลคือดำแท้ไปเผาถ่านมาตีหลวงพี่เลวัด
หรือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ้ยว่าสิหนีไกลหน้าผ่านมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดนอ นี่สัมพันธ์สองเฮา เอ้ยลาวดีนาน้อยพันคอยจอบแม่นบ่มา หูบ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกะว่าโอแห้งแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมางอหลวงพี่เลย หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วโรคเก่ารูมาตอยก็ตามเขามาโรคความดันหมู่นั้น อาตมาว่าให้ลีลาวดีนะไปตามทางของเธอซะ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวานทรมานว่านี่หลายปีได้ดอกหลวงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกฟ้า เอามาซอยเยียวยา มารักษากายเฮากับบ่เศร้าลงได้ หูเคยใส่ตาเคยแจ้งเคยมีแหงแต่ครั้งก่อน พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ขากะเริ่มอ่อนอ่อนบ่หลับกินบ่ได้ มันเป็นหายกลัวแต่ละอัง นี่น้อง ลีลาวดี ขอให้เธอน่ะเดินตามทางเธอซะ ขอให้ความหักของเฮาเปรียบเสมือนเส้นขนาน และอาตมาก็ขออวยพรให้ลีลาวดีได้พบพ้อกับผู้ชายที่สมกับฐานะของลีลาวดีซะเนาะ
ฟังหลวงพี่มาจาเว้า ว่าหลวงพี่เป็นเบาหวาน